สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแน่นกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่น Everest นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นรุ่น titanium Plus นะคะ ราคา 1,809,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างค่ะมาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ แต่งทรงเมกาหรือทรงเขาเรียกว่าอะไร ทรงวัยรุ่นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูไบนั่นเองนะคะ เป็นทรงที่สวยมากๆเลยนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ เป็นสีขาวมุกนั่นเองนะคะ มาเริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านี่เป็นกระจังหน้านำเข้านะคะ แล้วก็โลโก้ฟอร์ดของเขาเนี่ย FORD นี่เป็นของนำเข้าเลยนะคะ ซึ่งสวยมากๆและเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ มาที่กันชนด้านล่างค่ะ เป็น2สี two-tone นะคะ เป็นสีขาวมุกตัดกับสีดำด้านนั่นเองนะคะ เป็นเหล็กนะคะ ด้านล่างนะคะ ลูกค้ารับรองว่าแข็งแรงและทนทานแน่นอนนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดให้เลยค่ะ มาต่อกันที่ไฟค่ะ ไฟนะคะเป็นไฟ LED นะคะ เป็นไฟวีแลนนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มีไฟสูงและไฟต่ำและไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้คือทำแบบออกมาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาที่ฝากระโปรงค่ะ ฝากระโปรงนี่คือทำใหม่นะคะ ทั้งชุดเลยนะคะ สวยมากๆและเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ จะทำออกมาได้ดีและเข้ากับไฟและเข้ากับเขาทั้งชุดเลยนะคะ คันนี้นะคะทำแค่ชุดหน้าอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า F150 นะคะ แล้วก็มีตัวเล็กๆว่าเป็นคำว่า XLT นั่นเองนะคะ มาที่ล้อและแม็กค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ 265 นะคะ ทับ 50 นะคะทับ 60 นะคะ เป็นยางเดิมนะคะ มาจากโรงงานและแม็กลายเดิมนะคะ เป็นสีเขาเรียกอะไร สีโครเมียมนะคะ สลับกับเทานั่นเองนะคะ บันไดข้างเป็นบันไดข้างเดิมนั่นเองนะคะ จะมีโครเมียมอยู่ด้านล่างนะคะ ก็คือเป็นรุ่นพรีเมียมนั่นเองนะคะ ครอบเบ้ามือให้นะคะ กันรอยค่ะ กันสาดใส่เพิ่มให้นะคะ ด้านบนนะคะจะมีราวหลังคานะคะ เล็กๆนะคะ ซึ่งสวยและเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ สวยแต่งดูดีมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่น Everest ไม่ใช่ค่ะ เป็นรุ่น Everest titanium นั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ไฟนะคะเป็นไฟ LED ของตัวรถเลยนะคะ มาจากโรงงาน มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าสว่างมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนั่นเองนะคะ เวลาเราเบรกก็จะเห็นได้ชัดเจนเดินทางตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็มาต่อนี้เลยค่ะ สามารถนะคะใช้งานนะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ เปิดฝาท้ายได้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็ใช้งานนะคะ เปิดปิดนะคะ เบาะแถวที่ 3 นะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบาะแถวหน้าด้วยนะคะ เวลาเราปิดฝาท้ายนะคะ เราก็สามารถกดปุ่มนะคะ ปิดฝาท้ายได้เลย ตัวนี้มีแฮนด์ฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ เริ่มจากอันดับแรกนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ แล้วก็เบาะจะเป็นไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็มี scuff plate นะคะ เป็นคำว่า Everest นั่นเองนะคะ มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถใช้งาน Cruise Control ได้ แล้วก็จับระยะเขาเรียกว่าอะไรเบรกนะคะ ช่วยเบรกกระทันหันนะคะ มีตัวจับระยะนะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ แล้วก็มีสามารถวางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้นะคะ สั่งงานด้วยเสียงที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ จอเป็นจอ 8 นิ้วนั่นเองนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ 10 สปีดนะคะ แรงม้านะคะ 213 แรงม้านั่นเองนะคะ คันนี้นะคะขับ 4 นั่นเองนะคะ ชุดแต่งนะคะเป็นชุดแต่งอเมริกานั่นเองนะคะ แต่งทรงออกมาดูดีและสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ อยากซื้อรถแต่งรถแบบนี้นะคะ โทรหาแอนค่ะ 098-982-5166 มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะแอนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ หรือลูกค้าอยากเอาขึ้นรถสไลด์อยู่ที่ลูกค้าเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ